น้อยกับสายชนใหญ่มันทำอะไรกัน กลางคืน นะครับ สุดรอครับสุดรอ นอนอยู่ในคอกเลย ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกัน นั่นๆสายชนน้อยครับนี่คู่หูคู่หูคู่หู คู่หูมาเฝ้านะครับ นี่สายชนน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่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 เห็นไหม นี่ครับนี่ครับสายชนใหญ่ สายชนน้อยครับ นี่ครับ